จบไปอย่างอบอุ่นงานล่าสุดที่เซ็นทรัลขอนแก่น ทั้งกำลังใจและมาลัยมาอีสานทุกครั้ง ไม่เคยผิดหวังสักครั้ง
เรื่องร้ายที่มันผ่านหัวใจอย่าไปเก็บมัน แงนมองบนฟากฟ้า สายธารารินไหลดอกไม้นั้น สูดลมไว้ พลังรักที่อยู่ข้างใน ส่งต่อความรักให้ผู้คน จะกี่ครั้ง ก็ให้ผ่านเลย ชีวิตมีสุขมีเชยมีเศร้ามีคืนคม รักคำเดียวเท่านั้น ที่พาเราผ่านพ้นความทุกข์ตรม จับมือไว้ พลังรักส่งต่อกันไป ส่งต่อความรักให้ผู้คน ส่งต่อความรักให้กับเธอ ส่งต่อความหวังดีให้เสมอ ให้สิ่งเลวร้ายที่เธอพบเจอ เลี้ยวมาลายหายไป ด้วยพลัง จากความรัก ผ่านมาแล้ว ก็ให้ผ่านไป ให้ความผิดหวังสักแค่ไหนไม่ยอมมองมน เพราะว่าฉันมีเธอ ต่อให้เมฆมืดฟ้าพายุฝน จะผ่านพ้น พลังรักจะพาผ่านไปส่งต่อความรักให้ผู้
หลังจบงานนี้น้องมีคิวขึ้นเวทีครั้งต่อไปในวันที่ 14 ธันวาคม น้องมีคิวไปเยือนถิ่น ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ในงานเจ๊พาชิมฟาสต์ฟู้ด ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ แม่สอด ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป FC แฟนคลับที่แม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียง ไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับ สำหรับเพลงใหม่ล่าสุดเซิ้งโนบิตะปล่อยเพลงไปแล้ว 5 วัน มียอดการรับชม 633,673 การรับชม ยอดวิวพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติ